สวัสดีครับทุกคนมาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับวันที่2สิงหาคม 2564 นะครับก็เข้าเดือนสิงหานะครับ ส่วนวันนี้ก็จะเป็นคืนวันจันทร์นะฮะก็เริ่มต้นสัปดาห์ฟุตบอลมีให้ได้ลุ้นกันเนี่ย พอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะ ฟุตบอลโอลิมปิกนะครับ วันนี้จะมีเกมของ ทีมหญิงด้วยนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับอเมริกาเจอกับแคนาดานะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งสวีเดนเจอกับออสเตรเลีย ส่วน รายการอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะก็ยังมีเปิดให้ได้ลุ้นกันเนี่ย เยอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกลีกรองๆนะฟุตบอลสวีเดนอย่างเงี้ยนะครับฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะมี1คู่ให้ได้ตามนะครับฟินแลนด์ไวเคาลีกานะครับอินเตอร์ตูคูกับ ฮอนกา เอสพูนะครับลงทำการแข่งขันตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็มีฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีก ฟุตบอลลีกรองฝรั่งเศสนะครับโอแซนะฮะโอแซนี่คุ้นหูนะสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีฟุตบอลโปแลนด์นะฟุตบอลไอซ์แลนด์นะครับมาก็ถือว่าจริงฟุตบอล ไม่ได้เงียบเหงานะในคืนวันจันทร์เนี่ยนะครับก็ยังมีให้ได้ลุ้นกันเนี่ยเยอะเลยนะครับลากยาวเลยนะตั้งแต่ช่วง หัวค่ำนะครับ เรื่อยไปจนถึงนู่นเลยถ้าแถบอเมริกาใต้ก็มีเหมือนกันนะครับช่วงเช้าๆก็มานะครับส่วนคู่ทีเด็ดบวก10ที่จะนำมาฝากทุกคนเนี่ย สำหรับคืนนี้นะครับผมจะไปดูที่เกมสก็อตติชพรีเมียร์ชิพนะครับก็คือ เกมระหว่าง คิวมานอกนะครับเจอกับไอยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะเริ่มคิกออฟตอน 1:45 นะครับเดี๋ยวมาดูเช็ค rate กันหน่อยแล้วกันนะครับ rate เปิดมา1 rate โดยตรงเลยนะครับมีคิวมานอกที่ต่อไอยูไนเต็ดอยู่1ลูก1ประตูเท่านั้นนะครับก็ต้องบังคับยิงเม็ด2นะถึงจะได้เฮนะครับแต่ว่า rate จ่ายก็น่าสนใจทุกคนดู rate จ่ายตรงนี้จ่ายเต็มนะครับจ่ายเต็มเลยนะครับส่วน rate อื่นๆนะครับสกอร์ยิงเยอะเนี่ยมี2ลูกครึ่งควบ3นะครับสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3แล้ว rate จ่ายก็คือจ่ายเต็มเหมือนกันนะครับจ่ายเต็มเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนเชียร์ คิวมานอกชนะเนี่ยจ่าย 1.62 เชียร์ไอยูไนเต็ดชนะจ่าย 4.40 แล้วก็ถ้าเชียร์เสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 3.60 นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสกอร์จบเลขคี่เลขคู่นะจบเลขคี่จ่ายเต็มจบเลขคู่จ่าย 0.91 ส่วนสกอร์2ฝั่งยิงรวมกันนะครับทุกคน นั่นคือ90นาทีนะครับส่วนตรงนี้จะเป็น45นาทีก็คือเชียร์ครึ่งแรกนะเปิดมา1 rate ก็คือคิวมานอกต่อปอนะหรือว่าต่อเสมอควบครึ่ง นะครับ1 rate เลยนะครับให้ได้ลุ้นกันนะครับ ส่วน rate จ่ายฝั่งคิวมานอกเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 0.86 นะครับถ้าเป็นบอลต่อส่วนถ้าเป็นเชียร์ไอยูไนเต็ดทีมรองเนี่ยอันนี้จ่ายเต็มนะในครึ่งแรก ก็น่าสนใจนะครับเปิดมาแบบนี้น่าสนใจนะครับส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกมี1ประตูนะครับเปิดขวางไว้นะครับบังคับต้องยิงรวมกัน2ประตูนะถึงจะได้เฮใครอยากยิงเชียร์ยิงเยอะในครึ่งแรกนะครับ ส่วนเชียร์คิวมานอกชนะในครึ่งแรกเนี่ยจ่าย 2.20 เชียร์ไอยูไนเต็ดชนะจ่าย 4.40 แล้วก็มุมเสมอเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.25 นะฮะนี่คือ rate ที่เปิดออกมาให้ได้ลุ้นกันนะครับ ทีนี้ทุกคนมาดูตรงนี้หน่อยนะครับดูสถานการณ์หน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้มีที่เวลาเตะนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น นัดแรกของทั้ง2ทีมด้วยนะครับทั้งคิวมานอกแล้วก็ไอยูไนเต็ดนะครับส่วนทีมอื่นก็ลงสนามนัดแรกของฤดูกาลไปแล้วนะครับทีนี้นะฮะดูจากผลงานในช่วงที่ผ่านมาหน่อย คิวมานอกมีเกมลีกคัพที่เล่นไปด้วยนะครับก็ชนะคู่แข่งมาได้ในเกมล่าสุดเล่นไปเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมนะ ส่วนผลงานภาพรวมใน 5 เกมนะครับก็มี ชนะคู่แข่งได้ 3 แล้วก็มีแพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ส่วนทางฝั่งของ I United เนี่ย ล่าสุดในลีกครับ ก็เอาชนะคู่แข่งมาได้โอ้ชนะมาสวยด้วยชนะ 3-0 นะครับ 5 เกมหลังสุดคล้ายๆกับคิวมานอกเลยชนะไป 3 แล้วก็แพ้ 1 นะครับแล้วก็เสมอไป 1 นะครับก็ถือว่าสถิติเนี่ยค่อนข้างสูสีนะครับทีนี้ผมเช็ค head to head คู่นี้ก่อนดีว่าเคยเจอกันหรือเปล่า ก็อาจจะมีเคยเจอกันบ้างนะครับเนี่ยล่าสุดที่เจอกันในปี 2017 นะ I United เอาชนะคิวมานอกได้ 1-0 เป็นฟุตบอลลีกครับ นะครับฟุตบอลลีกครับแล้วก็ ย้อนไปปี 2014 ก็เป็นคิวมานอกที่ชนะ I United ได้ 1-0 นะครับเหมือนบ้านใครบ้านมันเหมือนกันนะอุ้ยแต่ว่า ไม่ได้เจอกันมานานมากนะครับเนี่ยตั้งแต่ปี 2017 เจอกันครั้งสุดท้ายผมว่าคงวัดอะไรได้ไม่มากนะสำหรับเรื่อง head to head นะครับทีนี้ดูจาก rate ทุกคนที่เขาเปิดออกมาเนี่ยให้ คิวมานอกเหนือกว่า I United 1 ประตูเลยนะครับคือ บังคับต้องยิงเม็ด2ถึงจะได้เฮนะครับซึ่งผมมองว่าเปิดแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะเทไปทางฝั่งของคิวมานอกนะครับแล้วก็ผมว่าชื่อชั้นอะไรต่างๆนะ คิวมานอกผมว่ายังดูดีกว่า I United นะครับเพราะว่าเม็ด1มีแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นเม็ด2กันเพราะฉะนั้นทีเด็ดบวก10ของผมให้ตามเชียร์คิวมานอกนะครับจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนได้เฮได้ติดตามกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับ